คุณกำลังรับฟัง cmu podcast โดยศูนย์สื่อสารองค์กรและนักศึกษาเก่าสัมพันธ์ ร่วมกับสถาบันภาษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ cmu podcast ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมยกระดับอาหารพื้นบ้านสู่ระดับพรีเมียม กลไกในการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ ปัจจุบันนะคะ การท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ได้เติบโตอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอาหารนะคะ ก็ถือว่าได้กลายมาเป็นส่วนหนึ่งของความนิยมค่ะ โดยในหลายพื้นที่นะคะ ได้มีการนำเอาอาหารพื้นถิ่นมาเป็นแรงดึงดูดใจนักท่องเที่ยว ด้วยหน้าตารสชาติ วัตถุดิบที่มีความแปลก แต่หากยังขาดการรังสรรค์เพื่อสร้างความโดดเด่น มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ จึงได้ผุดไอเดียนะคะ เปลี่ยนเมนูอาหารพื้นบ้านที่คุ้นเคย เป็นอาหารสุดพรีเมียม ด้วยศิลปะการตกแต่งอาหาร ให้กลายเป็นเมนูชวนตื่นตาน่ารับประทานค่ะ โดยได้เลือกเอาชุมชนไตลื้อ บ้านลวงเหนือ ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งถือว่าจุดนี้นะคะ เป็นพื้นที่ที่มีวัฒนธรรมอาหารถิ่นอย่างเด่นชัด มาร่วมสร้างมูลค่าเพิ่มค่ะ สอดรับกับโครงการพัฒนาอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจฐานราก ตามนโยบายของกระทรวงอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ร่วมกับกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมค่ะ ในการดำเนินงานนะคะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการท่องเที่ยว สถาบันวิจัยสังคม ได้ร่วมกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ภัทวรา ปฐมรังสียังกุลค่ะ ผู้ช่วยคณบดีคณะอุตสาหกรรมเกษตร มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ก็ได้นำทีมยุวชนอาสา จากคณะอุตสาหกรรมเกษตร วิทยาลัยศิลปะสื่อและเทคโนโลยี รวมถึงคณะวิศวกรรมมช.นะคะ ซึ่งอยู่ภายใต้โครงการยุวชนสร้างชาติ พัฒนาศักยภาพการท่องเที่ยววิถีชุมชนสร้างสรรค์ ตำบลลวงเหนือ อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่นี่เองนะคะ จัดกิจกรรม อบรม พัฒนาทักษะด้านเทคโนโลยี และจัดการอาหารเพื่อการท่องเที่ยวในชุมชนให้แก่ผู้ประกอบการค่ะ พร้อมทั้งนำเชฟจากร้าน Black Kids Artisan Kitchen ซึ่งเป็นร้านอาหารแนว Chef's Table นะคะ มาร่วมแบ่งปันเคล็ดลับในการตกแต่งจานอาหารพื้นบ้านของชาวชุมชนไตลื้อบ้านลวงเหนือ ให้กลายเป็นเมนูสวยงาม น่าลิ้มลอง ถือเป็นเทคนิคสร้างสรรค์ที่ได้นำมาประยุกต์กับอาหารถิ่นได้อย่างลงตัวค่ะ ที่สำคัญนะคะ คือสามารถเพิ่มคุณค่าและมูลค่าอาหาร สร้างความประทับใจให้กับการท่องเที่ยวชุมชนได้เป็นอย่างดีด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมที่สอนทักษะการใช้คอมพิวเตอร์โปรแกรม หรือแอปพลิเคชันบนมือถือ การใช้เทคโนโลยีโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์และสื่อสารอาหารเด่นให้กับท้องถิ่น ไปสู่นักท่องเที่ยวอีกด้วยค่ะ ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ นักศึกษาที่เป็นยุวชนอาสา ก็ได้เข้ามามีส่วนร่วม ในการจัดทำแผนธุรกิจพัฒนาชุมชน ช่วยสอนผู้ประกอบการ ช่วยทำคลิปส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นการสร้างประสบการณ์ตรง เพิ่มเติมจากความรู้ในห้องเรียนด้วยค่ะ โดยมีเป้าหมายเพื่อส่งเสริมความเข้มแข็งด้านการตลาดนะคะ รวมถึงมีการนำเอาองค์ความรู้ ด้านเทคโนโลยีนวัตกรรม ผนวกกับทุนทางวัฒนธรรม ด้านการท่องเที่ยววิถีชุมชน ให้เป็นหมู่บ้านอุตสาหกรรมสร้างสรรค์ค่ะ การดำเนินกิจกรรมในครั้งนี้นะคะมช.ก็ได้ตระหนักถึงการมีส่วนร่วมอย่างจริงจังในพื้นที่ท่องเที่ยว เพื่อพัฒนาศักยภาพด้านอาหารไปพร้อมกับชุมชน โดยการนำอัตลักษณ์ของอาหารถิ่นมานำเสนอให้เป็นที่รู้จักในวงกว้าง สร้างการรับรู้ในหมู่ของนักท่องเที่ยว ได้เห็นคุณค่าที่สืบสานจากเสน่ห์ทางวัฒนธรรม และภูมิปัญญาให้เกิดประโยชน์ในเชิงพาณิชย์นำไปสู่ความเข้มแข็ง สร้างชุมชนเติบโต และสามารถจัดการการท่องเที่ยวในชุมชนได้อย่างยั่งยืนค่ะ ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจจากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่นี่ cmu podcast